67 บ่พ่อ
แม่นครับ
ให้รัดไว้ตัวนี้บ่ รัดแบบ
รัดตัวนี้แหละ ก็คือรัดก็ซื้อ 77 แล้วก็ซื้อ 6776 ครับ เลขสามคู่เท่านั้น ในนี้ แล้วก็ไปซื้อ 5665
ซื้อมาแล้วก็ฝันดีพร้อม
ซื้อมาแล้วก็ฝันดีพร้อมครับ แล้วพ่อจ่อยก็ฝันว่าไปตึกแหครับ
ค่ะ
ไปจ่อปลา ปลาก็ขึ้นอยู่ใกล้ๆ ครับ ปลาค่อใหญ่พร้อม พ่อจ่อยก็หว่านใส่ม้วนจริงๆ ครับ ในความฝันว่าคันปลาค่อใหญ่ถืกแหนี่เหยียบไว้สองรอบ จั่งค่อยเข้าหา พ่อจ่อยก็เหยียบไว้สองรอบครับ เหยียบเข้าไปปลาค่อใหญ่ตัวนั้นคาบแหแล้วครับ คาบแห พ่อจ่อยไปเหยียบเฮ็ดคูรูอยู่ครับ ซ้ำบีแข้งนี่
ค่ะ
พ่อจ่อยก็พันแหขึ้นมาเลย หลังที่จากพ่อจ่อยไปลงทุนแล้วครับ อย่าเชื่อพ่อจ่อยหลาย บ่ต้องเชื่อซะเลยก็ได้ เชื่อหน่อยๆ ก็ได้ เชื่อครึ่งหนึ่งก็ได้ เชื่อหน่อยๆ ก็ได้ พ่อจ่อยสิเว้าจังซี่ตลอดครับ ว่าเลขพ่อจ่อยนี่ออกอีหลีครับ บ่เชื่อซะเลยก็ได้ครับ มึงอย่ามาขี้คุยจังซี่ ก็บ่ต้องเชื่อ ก็บ่ต้องเข้าเบิ่ง เฮาบ่เบิ่ง บ่ต้องเบิ่ง ไปเบิ่งผู้เชื่อผู้เขานั่นครับ
ไปตามผู้เชื่อเพิ่นโลด
แม่นครับ เพราะว่าหนึ่งพ่อจ่อยนี่ ผู้ใดนี่บอกเลขนี่บ่มีผู้บอกบ่คักดอกครับ คักทุกคน แต่ว่าความเว้านี่ มันสิเป็นลักษณะใด
ผู้ใดก็มั่นใจเลขเจ้าของเนาะพ่อ
แม่นครับ ผู้ใดเขาสิบ่มั่นใจ คันบ่มั่นใจ ผู้ใดสิไปเบิ่งครับ
ก็คือเฮาคันมั่นใจเลขผู้ใดก็ไปเบิ่งผู้นั้น
แม่น คือเฮาไปตึกปลานี่แหละ
ค่ะ
ผู้ใดมันสิบ่อยากได้หลาย
แม่น
เฮาไปลงปลาเสียเงินเสียคำนี่ เฮาเฮ็ดจั่งใดสิบ่ได้หลาย ก็คือเฮาซื้อเลขนี่แหละ พ่อจ่อยนี่บ่คือผู้อื่น คันออกตัวหนักนี่กองเจ้งเพ่งครับเงิน บ่แม่นเว้าดึงดูดครับ เว้าพื้นพ่อจ่อยครับ เว้าพื้นพ่อจ่อย คันเข้าตัวหนักนี่ คันเข้าตัว 6 ตัว 767 นี่ ไปตั้งเถอะเบิ่งครับ ว่ามันสิเป็นจังได
กองโอโยเลยล่ะติพ่อ
แม่นครับ พ่อจ่อยดึกมาแล้วนี่ครับ ตัดสินใจแล้ว หนึ่ง ความฝันนี่ เงินเจ็ดกองครับ
ค่ะ
กองละ 67 บาท พ่อจ่อยก็ได้ไปนับด้วยมือพ่อจ่อยนี่ พ่อจ่อยก็เป็น 7 ครับ ว่าเงินเหรียญบาทมันสิเฮ็ดเฮาบ่ คันเงินเหรียญบาทเฮาเฮ็ดเฮานี่ มันสิเป็น 70 ทันที
เพราะว่าเงิน
พ่อจ่อยคิดซ้ำนั่น
เพราะฉะนั้นแล้วเว้า พ่อจ่อยเว้าจังซี่ หมายความว่าให้เฮารัดไว้กันไว้
แม่นครับ เพราะว่าเงินบาทมันก็เป็นมุนๆมันก็วางอยู่เทิงเงิน
ค่ะ
60 บาท ทุกกอง เจ็ดกองมันก็สิวางเทิงๆ ทุกกอง
มันอาจจะลอยมาเลขเหรียญบาทเป็น
แม่นครับ
0 ก็ได้ 70 สิ
กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินของพ่อจ่อยครับ คนละไลค์คนละแชร์ไปครับ เพราะว่าจั่งค่อยสิได้ด่าพ่อจ่อยเด้ กะสันบ่ได้ด่า เพิ่นก็สิบ่มีเงินค่ารถค่าน้ำมันมาครับ กดไลค์กดแชร์ให้ ที่เพิ่นมาออกพ่อจ่อยคือเจ๊ตังจังซี่ เพิ่นก็อยู่พุ้น กาฬสินธุ์ครับ เพิ่นยังกล้ารุนดันมาหาพ่อจ่อยครับ
มาแล้วเนาะ มา
กดไลค์กดแชร์ให้พ่อจ่อยครับ
จ้ะ
เลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา
แม่นครับ อย่าไปเชื่อมากมายก่ายกอง คันผู้ใด คันมันยังบ่มีความเชื่ออยู่มาหาพ่อจ่อยครับ
ค่ะ
ผู้ใดบ่ถืกเลขจักเทื่อก็มาครับ มาว่าพ่อจ่อยสิเว้าจั่งใดอันใดให้ฟังครับ ฟ้าวมาครับ ผู้ใดซื้อหลุยหน้าหลุยหลังบ่ถืกจักเทื่อนั่นเจ้าของวันหยัง ฟ้าวมาในครอบครัวผู้ใดขันโชคขันลาภ ในเฮียนอีหยังมีแนวขันโชคขันลาภ พ่อจ่อยสิบอกเบิดฮอดส้วมขี้ครับ ส้วมขี้ส้วมไทยครับ
ดวงบ่ดีซื้อเลขก็ซุยลุย
แม่นครับ
ปัด ถ้าอยากมีดวงมีโชค
มาหาพ่อจ่อยครับ มาหาให้มันทันงวดนี้ครับ
ค่ะ
พ่อจ่อยบอกโลด พ่อจ่อยบ่ขันผู้ใด แล้วพ่อจ่อยก็บ่ว่าผู้ใด ถืกบ่ถืกก็แล้วแต่ส่วนบุคคล พ่อจ่อยบ่เคยนั่นจังซี่ล่ะ พ่อจ่อยก็บอกว่า คันผู้ใดบอกเลขนี่ คันสิเว้าอ่อยๆ คือคนป่วยนี่บ่มีผู้เบิ่งดอกครับ
แม่นเนาะพ่อเนาะ
บ่มีผู้เบิ่งครับ สิเบิ่งมันนี่งามก็สิตายตัวเว้าอ่อยๆ อยู่ <laughs> ก็สิเว้าไปอีกนี่บัดนี้
แม่น ไปก็เว้าไปความใหม่เนาะ
เว้าไปความใหม่อีก คันเฮาคุย คันเฮาว่าซื้อตัวนี้เป็นพันจังซี่ เงินพันสำหรับพ่อจ่อยนี่ครับ ติดจ้อยครับ การซื้อเลขนี่ติดจ้อยครับ
เอามาสั้นใส่หัวเข่าให้นะพ่อ สั้นใส่
พ่อจ่อยบอกโลดครับ ติดจ้อยครับ เงินซื้อซ้ำนี่ครับ
ว่าจะไดก็พ่อ
เงินพันนี่แค่ติดจ้อยครับ
ค่ะ
เพราะว่าการซื้อเลขนี่พ่อจ่อยซื้อหลายครับ บ่แม่นว่านั่นหรอก บ่แม่นว่าดูถูกหรอกครับ
ค่ะ
พ่อจ่อยเป็นคนที่ซื้อตัวไหนซื้อแต่ตัวนั้นจังซี่ไหม
แล้วก็ซื้อเลขเจ้าของพร้อม
เออ ซื้อเลขเจ้าของพร้อม ก็กองต้มกึ้มเลขจังซี่ล่ะ คันถืกมา ก็กองโตโก้จังซี่ล่ะ
ฝันเองซื้อ
ฝันเองซื้อเอง ผู้ใดสิเชื่อบ่เชื่อก็เรื่องของส่วนบุคคล
แต่ว่าพ่อนี่ซื้อแล้วตัวนี้
โอ้ย บ่ซื้อจังไดเนาะ ไปออกยูทูบจังน้อยอันก็เต็มก็ซื้อบ่ได้ตัว
เราต้องซื้อก่อน
เฮาก็ต้องซื้อก่อนนี่ตัว ไปลงทุนก่อนนี่ตัว แต่เจ้ามือยังว่าเจ้าสิซื้อหลายปานใด เจ้าสิเอาหลายปานใด เจ้ามือก็ยังถามพ่อจ่อยครับ คันเอาหลายก็บ่ได้อีกครับ
ค่ะ
ก็คือ 2,000 ตัวจังซี่ คันเฮาขอ 1,000 ตัวจังซี่ได้บ่จังซี่ล่ะ
ค่ะ
คัน 400 ตัว
ร้านใหม่
แม่น
เดี๋ยวพ่อขอยกตัวเลขขึ้นมาให้เบิ่งอีกรอบนะจ๊ะ
เอา ตัว 767 นี่พ่อจ่อยซื้อพันเต็งครับ เต็ง 1,000 โต๊ด 200 ครับ
ตัวใดก็จ้า
ตัว 767 ครับ เชื่อบ่เชื่อก็เรื่องของส่วนบุคคลครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แม่นครับ เพราะว่าเอฟซีพ่อจ่อยนี่ บอกพ่อจ่อยแล้วครับว่า เลขถืกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ตัวใดถืกพ่อ
767 ครับ เขาเจ้าว่าถืกแน่นอน เขาเจ้าเสี่ยงแล้วครับ เสี่ยงแล้วเรียบร้อยครับ
เสี่ยงแบบใดพ่อ
เสี่ยงก็คือเอาเลข 767 นี่แหละครับ ไปเสี่ยงมันมีแนวใดครับ เขาเจ้าก็ได้ปลาคือกันกับพ่อจ่อยครับ มีคนเอาปลาใส่ถุงยางมาให้เต็มถุงยางครับ นี่แหละ ถึงพ่อจ่อยถึงว่า เอฟซีตัวจริงของพ่อจ่อย ถึงจริงถึงบ่จริง ถึงผู้หัวตะเบิง
ค่ะ
ขั้นสิไปนำพ่อจ่อยครับ ผู้ใดไปนำพ่อจ่อยนี่ ลุยหนี้ลุยสินแน่นอนครับ แต่ว่าต้องฟังให้ดีครับ เบิ่งให้ดี ฟังให้ดีครับ ต้องติดตามพ่อจ่อยไปเรื่อยๆ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นครับ หนึ่ง ผู้ปล่อยดูๆ นั่น สิบ่ได้ปล่อยเด้อ คันพ่อจ่อยบ่ออก
ค่ะ
พ่อจ่อยก็บ่ได้ว่าดอก พ่อจ่อยนี่ คันมันเป็นส้มผักนี่ติ บ่อยากเว้า
จะได้พ่อ มุ่นบ่
มุ่น มุ่นคักก็คันอีกครับ
ทั้งส้มทั้งมุ่นบ่
แม่นครับ ทั้งส้มทั้งมุ่นนั่นแหละ พ่อจ่อยก็บ่ได้ว่าดอก เอาเลย คันผู้ใดมีโรค คันผู้ใดมีโรคมีภัย คันปล่อยพ่อจ่อย คันมันเซานั่น ฟ้าวปล่อยครับ
เดี๋ยวสิบ่ได้ปล่อยบ่
แม่น
มา
พ่อจ่อย พ่อจ่อยถึงเว้าบ่คือหมู่จังซี่ล่ะ
ก็ได้ม่วนได้หัวเนาะ มา
จักสิเว้าจังได มันเบิดแล้วสิเว้าจังซี่นะ เว้าดีก็ว่าให้เฮา เว้าบ่ดีก็ว่าให้เฮาจังซี่
ฝากให้ด่าโลด
เออ
นี่ล่ะ พ่อจ่อยแล้วก็ตามนี่ล่ะเนาะค่ะ ความฝัน
แม่นครับ
ให้เอฟซีพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ก็ขอบคุณพ่อจ่อยหลายๆ เด้อจ้าพ่อ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยกโป้ให้แน่พ่อ
ค่ะ
ยกโป้ก่อน หนึ่ง สอง สาม